สวัสดีค่ะทุกคน วิดีโอนี้จะสอนร้อยลูกปัดเป็นรูป kitty นะคะ ก็คือมีน้องที่ติดตามอยู่บอกว่าให้สอนทำ kitty หน่อย kitty ก็จะมีหลายแบบค่ะ มีแบบกระโปรงบานๆแบบนี้ แล้วก็แบบเป็นรูปนั่งแบบนี้นะคะ แต่วิดีโอนี้จะสอนแบบนี้นะคะ ใช้ลูกปัดเม็ดขนาด 4 มิลค่ะ สีก็ตามเราชอบเลยนะ เอ็นใช้เบอร์ 30 ค่ะ ให้เราตัดเอ็นมา 1 เส้น 150 เซนนะคะ เริ่มต้นให้เราร้อยลงมาก่อน 6 เม็ดค่ะ ร้อยลงมา 6 เม็ดให้เรียงสีให้ตรงกับวิดีโอนะคะ ครีมก่อน 2 เม็ดตามด้วยแดงและสีครีมอีก 3 เม็ดนะคะ เราจะสวนเม็ดบนสุดลงมาให้มันเกิดเป็นวงกลม 6 ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เม็ดสีแดงจะอยู่ด้านล่างเลยนะ ต่อไปค่ะ ขวา 2 เม็ดซ้าย 3 เม็ดใส่ลงมาเลยค่ะ สวนเม็ดที่ 3 ทางซ้ายนะ สวนลงมาให้มันเกิดเป็นวงกลม 6 เม็ดนะคะ ต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ขวา 2 ซ้าย 3 สวนลงมา ให้เกิดเป็นวงกลม 6 ค่ะ จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิม ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำวงกลม 6 ไปเรื่อยๆ ก็คือขวา 2 ซ้าย 3 สวนลงมานะคะ ทำวงกลม 6 ทั้งหมด 7 วงนะคะ เนี่ยค่ะ ให้นับได้ 7 วง พอถึงวงที่ 8 ให้เราใส่ขวา 2 ซ้าย 2 แล้วใช้เส้นทางขวาค่ะ ร้อยเชื่อมไปกับเม็ดฝั่งตรงข้ามเม็ดสีแดงเม็ดนี้นะ ใช้เส้นทางขวาร้อยขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็สวนเม็ดที่อยู่ทางซ้ายค่ะ สวนลงมานะ มันก็จะออกมาเป็นวงกลมใหญ่ๆแบบนี้ ก็คือวงกลม 6 ทั้งหมด 8 วงนะคะ ต่อไปเราจะใช้เส้นทางขวาค่ะ ร้อยข้ามไป 1 เม็ดนะ จากนั้นก็ใส่เม็ดทางซ้ายค่ะ 4 เม็ดนะคะ ใส่ดำ 1 ครีม 3 สวนลงมาตรงนี้จะเป็นวงกลม 6 เม็ดนะคะ เส้นทางขวาให้เราร้อยข้ามไปด้านข้างนะคะ 2 เม็ดค่ะ จากนั้นค่ะเราก็ใส่ทางซ้าย2เม็ดสวนลงมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเกิดเป็นวงกลม5เม็ดนะคะ ขวาค่ะทำเหมือนเดิมร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดค่ะ แล้วก็ใส่ทางซ้าย3สวนลงมาก็จะเป็นวงกลม6นะคะ เท่ากับว่าแถวนี้เราจะทำวงกลม6 5สลับกันนะคะ พอทำวงกลม5แล้วต่อไปเราก็ทำวงกลม6ค่ะ ขวาจะร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดทุกครั้งที่เราสวนลงมานะคะ อยู่ใน N3 เราต้องการวงกลม6เราก็ใส่3สวนลงมาค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวงกลม5นะ เราจะทำ6 5 6 5สลับไปเรื่อยๆจนสุดแถวนะคะ ถึงตรงนี้ค่ะ แถวมันจะมาบรรจบกันแล้วเราจะร้อยข้ามไป3เม็ดนะคะ เส้นทางขวา จากนั้นเราจะใส่แค่1เม็ดสวนลงมาค่ะ มันก็จะจบที่วงกลม5นะคะ ต่อไปใช้เส้นทางขวาค่ะ ร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดนะคะ แล้วก็เส้นทางซ้ายค่ะทำเหมือนกันค่ะ ร้อยข้ามไป1เม็ดนะคะ จากนั้นใส่เส้นทางซ้ายนะ3เม็ดสวนลงมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นวงกลม6เม็ดนะคะ ขวาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป3ค่ะ ตามจุดกระพริบสีแดงนี้เลยนะ จากนั้นก็ใส่1เม็ดสวนลงมาค่ะ ขวาค่ะร้อยข้ามไป3เม็ดนะคะ เส้นทางซ้ายค่ะร้อยข้ามไป1เม็ดนะ ก็จะอยู่ในเอ็นทั้งหมด5เม็ดนะคะ ให้เราใส่1เม็ดสวนลงมาค่ะ ปิดท้ายเลยนะคะ ขวาค่ะร้อยวนไป4เม็ดเลยนะคะ ร้อยไปหาเอ็นอีกเส้น แล้วเราก็จับมัดให้แน่นๆเลยนะ ต่อไปค่ะ เราจะร้อยย้ายเอ็นนะคะ ร้อยย้ายเอ็นไปฝั่งตรงข้าม เราจะทำอีกครึ่งหัวที่เหลือนะ หยิบเอ็นมา1เส้น ร้อยไปตามจุดกระพริบสีแดงเลยค่ะ ทั้งหมด6เม็ดนะคะ 2 3 4 5 และก็6ค่ะ อีกเส้นหนึ่งทำเหมือนกันค่ะ ร้อยย้ายเอ็นข้ามไปค่ะ เม็ดที่จุดกระพริบสีแดงเลยนะคะ ก็คือเราจะร้อยย้ายเอ็นทั้งสองเส้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อทำส่วนครึ่งที่เหลือนะ ตอนนี้เอ็นก็จะอยู่แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะทำด้านหัวของฝั่งซ้ายต่อนะคะ ใส่ทางซ้ายลงมา3เม็ดค่ะ ดำ1ครีม2 สวนลงมา ตรงนี้จะเป็นวงกลม5นะคะ สีดำคือส่วนของตานะคะ ขวาค่ะ ร้อยข้ามไป2เม็ดค่ะ เมื่อกี้ทำวงกลม5ใช่ไหม ต่อไปใส่3สวนลงมา แสดงว่าตรงนี้ทำวงกลม6นะ ขวาก็จะร้อยข้าม2เม็ดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่ลงมา2เม็ดค่ะ แสดงว่าเป็นวงกลม5นะคะ ขวาก็ร้อยข้าม2สรุปก็คือแถวนี้ทำวงกลม6 5 6สลับเหมือนกันเลยนะคะ ทุกครั้งที่สวนลงมาขวาร้อยข้ามไป2เม็ดทุกครั้งนะ ส่วนซ้ายใส่กี่เม็ดให้เราดูว่าเราจะทำวงกลมอะไรนะคะ ก็คือแถวนี้เราทำวงกลม5 6 5 6สลับไป เมื่อกี้ทำวงกลม5ตรงนี้ก็จะต้องเป็นวงกลม6นี่นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบวงเลยค่ะ พอถึงตรงนี้ขวาให้ร้อยข้ามขึ้นไปค่ะ รวมทั้งหมด3เม็ดนะคะ ข้ามสีดำขึ้นไปด้วยนะ จากนั้นก็ใส่2สวนลงมานะคะ ขวาร้อยข้ามไป2เม็ดค่ะ ซ้ายค่ะ ใส่3เม็ดสวนลงมาให้เป็นวงกลม6นะคะ ขวาร้อยข้ามไป3เม็ดนะคะ ใส่1เม็ดสวนลงมาค่ะ ให้เกิดเป็นวงกลม5นะคะ ขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป3เม็ด ซ้ายร้อยข้ามไป1เม็ดนะคะ แล้วก็ใส่1เม็ดสวนลงมานะคะ ใช้เส้นทางขวาร้อยวนไปเลยค่ะ 4เม็ดนะคะ เอ็นก็จะมาเจอกันตรงนี้เราก็จับมัดแน่นๆเลยค่ะ ส่วนของหัว kitty จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นส่วนหูค่ะ เราจะร้อยย้ายเอ็นทั้งสองเส้นขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็คือเม็ดนี้นะ ร้อยตามขึ้นไปเลยค่ะ ดึงปมที่เรามัดแอบเข้าไปด้านในนิดนึงให้มันดูสวยๆนะคะ เอ็นอีกเส้นค่ะร้อยวนไปตามจุดสีแดงเลยนะ คือเราจะร้อยย้ายเอ็นขึ้นไปด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะทั้งหมด7เม็ดนะคะ ร้อยสอดเอ็นข้ามขึ้นไปเลย อันนี้ก็คือวิธีย้ายเอ็นนะคะ เอ็น2เส้นก็จะมาอยู่บนนี้ ให้เอ็นอยู่ให้ถูกเม็ดนะคะ เนี่ยค่ะเราจะขึ้นส่วนของหูนะคะ ใส่ขวา2ซ้าย2ค่ะ ใส่ฟ้าก่อนนะ สวนเม็ดทางซ้ายค่ะ สวนลงมาให้มันเป็นวงกลม5นะคะ จากนั้นขวา1ซ้าย3สวนลงมาให้เป็นวงกลม5ทำเหมือนกันนะคะ ทำวงกลม5แต่แค่ใส่สีไม่เหมือนนะ ตรงนี้ก็ทำวงกลม5ค่ะ ใส่สีอะไรก่อนหลังใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะคะ ตรงนี้ใส่5เม็ดทางซ้าย แสดงว่าเป็นวงกลม6นะคะ ตรงนี้ ใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดค่ะ จากนั้นค่ะใส่3เม็ดสวนลงมาให้เป็นวงกลม5นะคะ ขวาค่ะร้อยข้ามไป2แล้วก็ทำวงกลม5อีกทีนะคะ โดยการใส่ทางซ้าย2เม็ด แล้วก็มัดเลยค่ะ ส่วนของหูค่ะทำไม่ยากนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ต่อไปค่ะเราจะร้อยย้ายเอ็นทั้ง2เส้นนะ เพื่อมาทำหูอีกข้างก็คือเม็ดนี้นะคะ ที่จุดกระพริบสีแดงนะคะ แบบนี้ค่ะร้อยย้ายเอ็นมาให้อยู่เม็ดนี้เราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ วิธีทำก็เหมือนกันค่ะทำวงกลม5ก่อนนะ วงกลม5วงที่1วงที่2แล้วก็วงกลม5วงที่3ค่ะ ต่อไปวงกลมที่4เป็น6นะคะวงกลม6เม็ดนะ ขวาร้อยข้ามไป1เม็ดค่ะ ใส่ซ้ายลงมา3แล้วก็เส้นทางขวาร้อยไป2นะคะ หูสองข้างทำเหมือนกันเลยนะคะทำง่ายๆนะคะ ใส่ซ้าย2แล้วก็มัดเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เอ็นทั้งสองเส้นเราจะร้อยเก็บเอ็นนะคะ ดึงปมที่เรามัดแอบเข้าไปด้านในเม็ดให้ดูสวยๆค่ะ จากนั้นเราก็ร้อยซิกแซกไปค่ะเอ็นทั้งสองเส้น ร้อยไปทางไหนก็ได้ร้อยให้แน่นๆก่อนแล้วเราก็ตัดทิ้งไปนะคะ เนี่ยค่ะก็จะได้ส่วนหัว แล้วก็หูสองข้างออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเราจะขึ้นส่วนของลำตัวนะ เราจะเริ่มต้นขึ้นวงกลม6ตรงนี้นะคะ6เม็ดตรงนี้นะให้เราตัดเอ็นเส้นใหม่มาค่ะ แล้วก็ร้อยไปที่เม็ดนี้ค่ะที่จุดกระพริบสีแดงมันจะอยู่ตรงข้ามกับแดงเลยนะคะ เราจะเริ่มจากเม็ดนี้นะคะทำส่วนของลำตัว ใส่เม็ดทางซ้ายค่ะ 4 เม็ดสวนลงมาให้เป็นวงกลม 5 นะคะ จากนั้นใช้เส้นทางขวา ร้อยสอดเอ็นข้ามไปเม็ดด้านข้างนะคะ 1 เม็ด ร้อยให้ถูกเม็ดนะคะ ซ้ายก็ใส่ 3 เราจะมัดนะคะ ที่มัดเพราะว่าเราจะทำส่วนของขานะตรงนี้ มัดเสร็จหยิบเอ็นมา1เส้นร้อยไปก่อน1เม็ดค่ะ แล้วก็ใช้เอ็นเส้นนี้นะคะ ใส่เม็ดสีครีมลงไป 12 สีฟ้า 3 นะ ทั้งหมด 15 เม็ดนะคะ แล้วก็ ร้อยย้อนลงไปค่ะ เว้นเม็ดสีฟ้าไว้นะคะ เม็ดสีฟ้าไม่ร้อยนะ ย้อนเม็ดสีครีมลงไปทั้ง 12 เม็ดเลยนะคะ จากนั้นก็ร้อยวนไปค่ะ ใช้เส้นเดิมนะ ร้อยวนไปตามจุดสีแดงเลย คือเหมือนเราจะร้อยย้ายเอ็นไปนะคะ ร้อยวนมาทั้งหมด 6 เม็ด แล้วก็ร้อยสีฟ้าขึ้นมาอีก1ค่ะ จากนั้นให้ใส่ 3 เม็ดทางซ้ายสวนลงมานะคะ เมื่อสวนลงมาแล้วเส้นทางขวาร้อยข้ามไป 1 เม็ดค่ะ แล้วก็ใส่ทางซ้ายเหมือนเดิม เราจะทำวงกลม 5 นะคะ 3 เม็ดสวนลงมา ขวาร้อยข้ามไป 1 เม็ดค่ะ ซ้ายก็ใส่ 3 ลงมา เราจะมัดก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะร้อยทำขาอีกข้างหนึ่งนะคะ ส่วนของขาเราต้องทำขั้นตอนนี้เลย ไม่อย่างนั้นมันจะทำยากนะคะ ใส่เม็ดลงไปทั้งหมด 15 เม็ด ใส่ให้เหมือนกับอีกฝั่งนะคะ วิธีทำก็เหมือนกันค่ะ เว้นสีฟ้าไว้ ร้อยเฉพาะสีครีม 12 เม็ดนะคะ แบบนี้นะ แล้วใช้เส้นที่เราร้อย เส้นเดิมนั่นนะคะ ร้อย ไปอีก 2 เม็ดนะคะ สีครีมกับสีฟ้านะ แล้วก็ใช้อีกเส้นหนึ่งค่ะ ร้อยสีฟ้าขึ้นมาค่ะ ส่วนของขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นใส่2เม็ดสวนเม็ดที่2ลงมา ขวาร้อยข้ามไป1นะคะ ก็คือส่วนของลำตัวแถวแรกเราทำเสร็จแล้ว พร้อมกับขาสองข้างด้วยนะคะ ต่อไปใส่ทางซ้าย5เม็ดสวนลงมาค่ะ มันก็จะเกิดเป็นวงกลม7เม็ดนะคะ ตรงนี้ ขวาค่ะร้อยข้ามไป2เม็ดค่ะ2เม็ดอยู่ใน N3 ใส่ทางซ้ายลงมา4เม็ด แสดงว่า แถวนี้เราจะทำวงกลม7เม็ดนะคะ ขวาร้อยข้ามไป2เหมือนเดิมค่ะ อยู่ใน N3 อยากได้วงกลม7ใส่4ลงมานะคะ ทำเหมือนเดิมขวาร้อยข้ามไป2ทุกครั้งที่สวนลงมานะคะ เราจะทำวงกลม7ไปรอบๆเลยค่ะแถวนี้ ถึงตรงนี้วงกลมจะมาบรรจบกันละ เราจะร้อยเพิ่มมาอีก1เท่ากับว่า ขวาร้อยไป3นะคะ ตรงนี้3มันอยู่ใน N ทั้งหมด4เม็ด เราจะใส่แค่3นะ เพราะว่าเราทำวงกลม7นะคะ ขวาค่ะร้อยข้ามไป1เม็ดนะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ แถวที่2ทำเสร็จแล้วนะคะ N ก็จะอยู่ใน2เม็ดแบบนี้นะ ใส่ซ้ายลงมา4ค่ะ ใส่ตำแหน่งสีเม็ดให้ตรงนะ สวนลงมาก็จะเป็นวงกลม6ค่ะ ขวาร้อยข้ามไป1เม็ดนะคะ ใส่ซ้ายลงมา3สวนลงมาก็จะเป็นวงกลม5นะคะ ขวาร้อยไปอีก2ค่ะ มันก็จะเป็นวงกลม6 5 6 สลับไปเรื่อยๆค่ะ ขวาร้อยข้ามไป1เม็ดนะคะ แล้วก็ใส่3ลงมา ขวาร้อย2ใส่3ลงมา ขวาร้อย1ก็คือใส่3ทุกครั้งค่ะ เวลาใส่เม็ดก็คือใส่เหมือนกันนะคะ แต่ต่างกันที่ ขวาร้อยสอดเอ็นไม่เหมือนกันนะคะ พอถึงตรงนี้ขวาร้อยข้ามไป2เม็ดนะคะ แล้วก็ใส่ลงมา2ค่ะ มัดเลยค่ะ ก็คือส่วนของกระโปรงเราทำเสร็จหมดแล้วนะคะ มันก็จะมีอยู่แค่3แถวนะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำส่วนของแขนค่ะ ให้เราร้อยย้ายเอ็นขึ้นไปด้านบนเม็ด จุดตรงนี้นะคะ ที่กระพริบสีแดงนะ เอ็นทั้ง2เส้นร้อยขึ้นมาแบบนี้นะคะ สองข้างอยู่ตำแหน่งให้เหมือนกันนะคะ จากนั้นใส่ลงมา4เม็ดค่ะ ร้อยย้อนลงไปสีครีม3เว้นสีฟ้าไว้นะคะ เราทำส่วนแขนฝั่งขวาก่อนนะคะ ต่อไปฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนกันค่ะ ใส่ลงมา4เม็ดค่ะ ร้อยย้อนลงไป3เม็ดเลยค่ะ เว้นเม็ดสีฟ้าเอาไว้ จากนั้นค่ะ เอ็นทั้ง2เส้นให้เราร้อยมาเจอกันตรงกลางนะ ร้อยให้มาเจอกันแล้วเราก็จับมัดแน่นๆเลยค่ะ มัดเสร็จแล้วเอ็นทั้ง2เส้นเราก็ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยนะคะ ได้แล้วค่ะ kitty น่ารักน่ารักนะคะ อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ มีหลายแบบเลยค่ะ อย่างแบบสีชมพูนี้ส่วนหัวก็คือทำเหมือนกันนะคะ ส่วนลำตัวแถวแรกเราจะทำวงกลม5นะคะ แถวที่2เราจะทำวงกลม6นะคะ วิธีทำก็เหมือนกันเลยค่ะ แถวที่3เราทำวงกลม7นะ ถ้าคนดูลายออกแล้วบอกแบบนี้จะเข้าใจเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะบอกคร่าวๆไว้ก่อนนะคะ แถวที่5ก็เป็นวงกลม5ค่ะ แล้วก็แถวที่6วงกลม5เหมือนกันนะคะ มันก็จะออกมาเป็นกระโปรงบานๆนะคะ แถวที่7ก็วงกลม5แต่แถวที่7ก็จะมีชมพูอ่อนเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้หัวกับหูก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ส่วนลำตัวแถวที่1เราก็ทำวงกลม5แค่นั้นเองนะคะ แถวที่1 ลำตัวแถวที่2ทำเป็น4ค่ะ ก็จะคล้ายๆว่า4เม็ดสวนแบบนั้นนะ แถวที่3ค่ะทำ4เหมือนกันนะคะ ส่วนของขาและแขนมันก็ขึ้นเป็น4ค่ะ เนี่ยค่ะเหมือนว่าใส่ข้างละเม็ดแล้วก็หยิบ1เม็ดมาสวนนะคะ ส่วนแขนก็ทำเหมือนกันนะคะ ส่วนของด้านล่างค่ะ ตรงรอบๆนี้มันจะเป็นวงกลม5ทั้งหมดเลยนะคะ แล้ววงกลมในสุดก็คือวงกลม6เม็ดนะคะ ลายง่ายๆนะคะทำไม่ยากถ้าคนดูลายออกก็ ดูแป๊บเดียวทำได้เลยนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะมาลงสอนให้นะคะ แล้วก็มีอีกแบบก็คือแบบนี้เป็นkittyใส่กระโปรงบานนะคะ ส่วนหัวก็ทำเหมือนกัน ส่วนลำตัวแถวที่1เราก็ทำวงกลม5นะคะ แถวที่2เราก็ทำวงกลม6แถวที่3วงกลม5นะคะ แล้วก็แถวที่4ก็เป็นวงกลม5แต่ใส่สีเขียวลงมารอบๆนะคะ ส่วนของขาสีชมพูเม็ดใหญ่ๆอันนี้คือเม็ด ลูกปัดสาคู6มิลนะคะ ด้านบนคือเม็ด4มิลนะคะ วิดีโอจบแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ